สวัสดีครับผมแป๋งโจโจออโต้ออนไลน์ ผมกลับมาแล้วผมจะมาทวงยอดขายของผมคืน ทุกคนสงสัยนะครับว่าผมหายไปไหนมานั่นสิผมหายไปไหนมา
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดฮักแล้วบ่
อ้าวเฮ้ย ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีครับผมแป๋งโจโจออโต้ออนไลน์ครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ นะครับเราก็กลับมาแล้วนะครับผมจะมาทวงบัลลังก์รถมือสองโคราชนี่ไงยิ่งใหญ่นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mazda สองนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวซีดานนะครับเป็น Mazda สองสีแดงเลยนะครับเป็นสีเปิดตัวเขาเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda สองปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับก็ มีดีอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับเจ้า Mazda สองคันนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับตัวรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้นะครับก็ผมจัดทรงให้สวยๆแล้วนะครับตามแบบฉบับโจโจออโต้ออนไลน์เรานะครับก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับเราใส่สเกิร์ตรอบคันให้นะครับก็สวยๆเลยนะครับทำให้รถมี มิติมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Mazda สองคันนี้นะครับมีมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับลูกค้านะครับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวสีเนี่ยสีเต็มเลยนะครับสี สีก็มีเก็บสีกันชนมาบ้างเล็กน้อยนะครับตามปกติของรถมือสองนะครับเพราะว่ามีรอยสะเก็ดหินอะไรนะครับแล้วก็เก็บให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับสวยๆเลยนะครับก็มาพร้อมกับตัว Mac อาร์ อี สามสิบ นะครับคันนี้นะครับยางนะครับก็ดอกเต็มๆเลยนะครับมารัดยางหนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า มานะครับสำหรับยางก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับเป็นยางมิชลินด้วยนะครับอ่านะครับแล้วไล่มานะครับตัวนี้ก็มีตัวกันสาดให้ด้วยนะครับนะกันสาดนะครับกันสาดมีดียังไงนะครับเวลาเราไปจอดร้อนๆนะครับลูกค้าเราก็เปิดกระจก ได้เพื่อระบายความร้อนภายในรถได้นะครับอ่านะครับ นะครับก็ไล่มานะครับก็มีสเกิร์ตข้างให้นะครับสเกิร์ตข้างก็สวยๆเลยนะครับก็ไล่มาจากข้างหลังถึงข้างหลังนะครับตัวนี้ นะครับก็สวยๆครับคันนี้มีสเกิร์ตหลังให้ด้วยนะครับสเกิร์ตหลังเขามี diffuser ด้วยนะนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ ครับผมส่วนภายในนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัว Airbag คู่หน้านะครับตัวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านะครับคันนี้มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเบาะหนังนะครับทางเราได้ทำเบาะหนังเป็นดำด้ายแดงนะครับก็จะดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับเบาะได้หนังใหม่ด้วยนะครับ อ่านะครับคันนี้ก็วิ่งมาไม่เยอะนะครับลูกค้านะครับคันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่า วิ่งไม่เยอะเลยนะครับภายในก็คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ นะครับส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ Mazda เนี่ยก็ นะครับถ้าเป็นตัวซีดานเนี่ยเป็นตัวสี่ประตูเนี่ยเขาจะเพิ่มเพิ่มความกว้างนะครับของช่วงขานะครับแล้วก็ แล้วก็ช่วง headroom เนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ความยาวยิ่งขึ้นนะครับลูกค้านะครับก็เนี่ยผมนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็นั่งสบายๆเลยนะครับถือว่าไม่อึดอัดเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของทาง ตัวเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับนะมาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ คันนี้นะครับฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับนะครับก็ฝากระโปรงหน้าเดิมเลยนะครับได้เดิมเลยนะครับรอยอาร์คนะครับสติกเกอร์มอกนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับอ่านะครับเครื่องนี้เครื่องเดิมแห้งๆเลยนะครับ นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับลูกค้านะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า โลลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเลยพอสมควรนะครับเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่าเครื่องเนี่ยมีสะอึกไหมนะครับมีสะดุดไหมนะครับ อ่าเราสตาร์ทให้ชมกันเลย นะครับเครื่องก็นิ่งเลยนะครับเครื่องนิ่งเงียบนะครับเดินเรียบเลยไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกนะครับ อ่านะครับเดิมๆแห้งๆสำหรับใครที่หารถ ไว้ใช้งานนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับท่านอาจจะชอบ นะครับสีสัน ฉูดฉาดนะครับผมว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่านเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ได้สีแดงด้วยนะครับเราใส่แม็กอะไรก็ผมว่าลงตัวเลยนะนะครับเขาเป็นรถที่ลงตัวเลยแหละนะครับ นะฮะได้น็อตแดงด้วยเป็นไงเจ๋งไปเลย <laughs> สำหรับเจ้า Mazda สองคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างหมดเลยนะครับลูกค้าตามแบบฉบับโจโจออโต้ไลน์เรานะครับแล้วเรา warranty หลังการขายให้นะครับเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรขึ้นอยู่กับระยะไหนถึงก่อนกันนะครับแล้วเรารับประกันนะครับเรื่องโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นชนหนักน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายนะครับรถประเภทพวกนี้ผมจะไม่เอามานะครับเพราะว่าทางเรานะครับจะคัดสรรรถที่มีคุณภาพนะครับราคาคุ้มค่าคุ้มราคาให้แก่ท่านนะครับสำหรับใคร ที่ต้องการติดต่อละเรานะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ เพจเรานะครับชื่อเพจโจโจออโต้ออนไลน์นะครับแล้วก็ฝากช่องทาง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับนะครับชื่อ YouTube โจโจ Channel นะครับโจโจออโต้ออนไลน์นะครับเหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้เรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย